สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลา ปลาดุก ปลาช่อน ปลาเสี่ยมจ้า ผู้ใดอยากได้ปลาสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาของเรามีหลากหลายปลานะคะ อันนี้เป็นปลาเส้นจ้า ปลาเส้นก็คือเอาปลานวลจันทร์แม่จ้าพี่น้องจ้า มาเฮ็ด แล้วมันสิมีแต่เป็นเนื้อปลาจ้าพี่น้องจ้า นี่ เนื้อปลานะคะ ไม่มีก้างนะคะ คือปลานวลจันทร์เป็นเนื้อปลาล้วนๆ จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นปลาขาวนะคะ ปลาขาว ปลาช่อนนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดอยากได้ปลาหยังสั่งได้เด้อค่ะ นี่ปลาช่อนของเราก็จะมีตัวประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ บ่น้อยหลาย บ่ใหญ่หลายนะคะ พี่น้องคะ ปลาขาว ปลาลด สำหรับปลาลดเข้าวันพฤหัสค่ะ วันศุกร์เราถึงจะมีปลาหลดนะคะ ผู้ใดอยากได้สั่งได้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนะคะ ปลาขาว ปลาขาว ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อค่ะ ลมแฮงๆ จังซี่ ตากคราวเดียวแห้งจ้าพี่น้องจ้า สั่งได้ค่ะ บ่ ตากลมแฮงๆ จังซี่คราวเดียว อันนี้เป็นปลาดุกจ้ะ บางหนึ่งนี่โทรหาร้านปลาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าปลาหลดจะมาส่งให้วันพฤหัสนะคะ อันนี้เป็นปลาช่อนค่ะ ปลาช่อน เป็นปลาคอ ปลาช่อนหรือปลาขอนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุก ปลาขาว ผู้ใดอยากได้สนใจปลาหยังสั่งให้ผู้เฒ่าทางบ้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลาค่ะ ปลา อยากได้ปลาสั่งเราได้นะคะ ปลาสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะ สั่งได้จ้า ปลาคอเด้อค่ะพี่น้อง ปลาคอก็สิมีแต่โต โตพอดีไหมคะพี่น้อง ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ หรือบางคนว่าชอบตัวใหญ่ๆ ร้านเราตัวใหญ่หายากจ้า ร้านเฮามีแต่โตพอดีไหมคะพี่น้องคะ มีแต่โตพอดี ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นี่เท่าฝ่ามือแม่ค้าเลยนะคะ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้สั่งได้ค่ะ ของเรา นี่ อันนี้เป็นปลาเส้น ปลาเส้นผู้ใดบ่เคยกิน สั่งไปลองกินได้เด้อ เป็นปลานวลจันทร์นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ เห็นบ่ เป็นปลานวลจันทร์ เนื้อปลานวลจันทร์ล้วนๆ ค่ะ ไม่มีก้างนะคะ ไม่มีก้าง เพราะว่าถอดก้างออกหมดค่ะ บ่มีก้างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นปลาเสียม ผู้ใดอยากได้ปลาเสียม ปลาเสียมสิมีแต่ อันนี้เป็นไซส์เล็ก อันนี้เป็นไซส์เล็ก ใหญ่ ขึ้นมาเนี่ยก็สิเป็นไซส์กลางนะคะ พี่น้องคะ นี่ปลาเสียม หรือปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละค่ะ นี่ พี่น้องอยากได้ก็สั่งได้ ปลาเสียมหรือปลาเนื้ออ่อนนะคะ พี่น้องคะ สำหรับปลาหลดของเรามาวันพฤหัสค่ะ วันศุกร์เราถึงจะได้ตากนะคะ ผู้ใดสั่งปลาหลด ถ่าแน่จักมื้อสองมื้อเด้อค่ะ พี่น้องคะ อันนี้สิเป็นปลาดุกค่ะ ปลาที่แซ่บก็คือ สำหรับตัวข่อย ข่อยก็มักปลาดุกนี่ละ ข่อยมัก ตัวไม่ใหญ่เหมือนกันค่ะ มีตัวพอดี อันนี้ก็จะเป็นปลาเสียมไซส์เล็ก กระติดลิด ลูกมัน นี่ ลูกปลาเสียม ทอดกรอบๆ แซ่บ อย่าทอดให้มันไหม้เด้อพี่น้องเด้อ ทอดกรอบๆ แซ่บคือหยังนี่ นี่ นี่ ถ้าเพส่งเพก็สิเอาไซส์นี้เด้อค่ะ พี่น้องคะ ไซส์นี้ นี่ ไซส์นี้ที่เราส่งให้ลูกค้า ผู้ใดอยากได้ไซส์น้อยก็ระบุมาก็ได้ค่ะ นี่ ไซส์นี้ที่เราส่งให้ลูกค้านะคะ ปลาเสียม ปลาเสียมหรือปลาเนื้ออ่อน อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็ก ไซส์นิด ไซส์นิด ไซส์หน่อย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไซส์นิด ไซส์เล็ก ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อค่ะ หรือบอกว่าเอาไซส์น้อยเด้อ บ่เอาไซส์ใหญ่ ไซส์น้อยกินได้เบิดโต ไซส์ใหญ่ก็กินได้เบิดโตจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาขาว ปลาขาว ใครชอบปลาขาว ปลาขาวไปทอดกรอบๆ กินได้เบิดโตคือกันค่ะ ผู้ใดแข้วดีๆ ยำกวบกวบกวบโลด ปลาค่อ ส่วนมากหน้านี้ก็สิปลาขาวหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาขาวหลาย ปลาค่อ ปลาดุก ปลาหลด ปลาหลดของเราจะมีเฉพาะหน้านี้นะคะ ปลาหลดเพสิมิส เดือนนี้ฮอดเดือนมีนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นอกนั้นบ่มีเด้อค่ะ ร้านเฮาสิมีปลาหลดแค่เดือนพฤศจิกาถึงมีนานะคะ ถ้าใครอยากกินสั่งในหน้าช่วงนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกค่ะ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยอุดหนุนแม่ค้าแน่จ้ะ แม่ค้าก็อยากขาย อยากขาย ลูกออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ฟ้าวมาหาปลาไปขาย พักผ่อนมื้อหนึ่งแล้วก็มาหาปลาไปขาย โทรถามปลาเพิ่น เพิ่นก็ว่า ปลาหลดสิได้วันเข้าวันพฤหัสเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิมาส่งปลาวันพฤหัส วันศุกร์ก็จั่งสิได้ตากซี้แหมค่ะพี่น้อง วันศุกร์ก็จั่งสิได้ตากส่งให้พี่ให้น้อง ผู้ใดเอาแบบทอด เพก็ทอดให้นะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโลแนะนำให้เอาทอดครึ่งหนึ่งก็ได้ บ่ทอดครึ่งหนึ่งก็ได้ซี้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ นี่ ปลาส้มเราก็รับทอดนะคะ อันนี้จะเป็นปลาช่อนค่ะ ปลาช่อน ปลาเฮารับประกันความงามเลยพี่น้อง สวย มีแต่ตัวสวยๆ รับประกัน รับประกันความงาม รับประกันความแซ่บ ความอร่อยจ้า ผู้ใดอยากกินปลาค่อกะสั่ง ผู้ใดอยากกินปลาดุกกะสั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เรามีหลายปลาให้เลือกสรร แต่ว่าปลาหลดเข้าวันพฤหัสนะคะ ผู้ใดมักปลาขาวกะสั่งค่ะ แต่ว่าปลาขาวตากงามงามพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ แต่ว่าปลาขาวกะสิสำหรับคนแข้วดีแน่ ยำกรวบๆ เบิดโต ทอดไปวัดไปวา ทอดไปใส่บาตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สั่งได้เด้อค่ะ ซอยอุดหนุนแม่ค้าแน่ค่ะ อุ้ย เบิ่งลูกบักกอ บักกอกะดกพอบักกอเด้เดี๋ยวนี้ สั่งให้แม่ค้าแน่เด้อ ของเรามีหลายปลา เลือกสรรได้จ้า ตากยามนี้มันแห้งเร็วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะหยังติ เพราะว่าลมมันแฮงจ้ะ สำหรับปลาสลิดเราก็มีนะคะ แต่ว่าเอาไปไว้ข้างใน เพราะว่าแต่ไปถ่ายบ่ได้เสียงเพลงพี่น้อง มันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> ปลาสลิด ผู้ใดอยากได้ไซส์น้อย ไซส์น้อย ไซส์ใหญ่ก็มีเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ไซส์ใหญ่ก็สั่งเฮาได้ เฮาคัดให้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาซอยซื้อปลาเนี่ยค่ะ อยากได้ปลาอันไหนสอบถามราคาเข้ามาได้นะคะ 0928383185 จ้า 0928383185 เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่มเบอร์เข้าไปไลน์กะเด้งขึ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่ซอยอุดหนุน มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งปลาเอาปลานำกันจ้า คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ เอาปลามาฝากพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า